เรื่องชีวิตต้องคิดก่อนใช้ หลายคนเข้าใจในบางเรื่องผิดๆ แต่กลับคิดว่าเป็นเรื่องที่ถูก เป็นเรื่องที่ใช่ เมื่อเข้าใจแบบนั้นไปแล้วก็นำเอาไปบอกต่ออีก ความเข้าใจผิดๆจึงซ้ำซากจำเจอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น โดยเฉพาะเรื่องการสร้างฐานะให้เกิดความมั่นคั่งและมั่นคง บางคนใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีเป้าหมาย เพราะคิดเอาเองว่าเป็นการใช้ชีวิตเรียบง่ายสายธรรมะ บางคนใช้ชีวิตปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม บางคนใช้ชีวิตไปทำตัวให้ตรงกับคำพยากรณ์ของซินแส หนักไปกว่านั้น พอเห็นใครคุยเรื่องวิธีทำให้รวยก็ไปบอกว่าโลภ ทั้งที่คนอยากรวยคือคนที่ต้องการความมั่นคงในชีวิต นักบวชบางคนยังไม่เข้าใจเลยว่าจริงๆธรรมะคืออะไร แต่พยายามที่จะนำเอามาสอน ธรรมะมีเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดของธรรมะ ธรรมะนั้นมีทั้งแบบโลกิยะ และโลกุตระ การนำเอาธรรมะมาใช้ในสไตล์คนที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาสามัญทั่วไป ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนคอนโด ส่งลูกเรียน เสียค่าเน็ต ค่ามือถือ เที่ยวเล่นสนุกเฮฮา แต่ถ้าจะไปในฝ่ายโลกุตระธรรม ซึ่งหมายถึงตัดใจได้ ปล่อยวางได้ ถ้ามีความพร้อมก็ไปได้ เรื่องอื่นๆไม่ต้องห่วงแล้ว เรื่องอยู่เรื่องกิน เรื่องลูกเต้า ทรัพย์สมบัติ ปล่อยวางได้หมดแบบนั้นก็ไปได้ ดังนั้นคนที่ดำรงอยู่ในสภาวะโลกิยธรรม ยังต้องดิ้นรนแสวงหาเพื่อความมั่นคั่ง มั่นคงให้แก่ชีวิต โดยที่มีลมหายใจเจืออยู่กับกาม กิน เกียรติ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดวิสัย คำว่ากาม คนทั่วไปมองว่า หมายถึงการมีความชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่ในด้านพุทธศาสนา หมายถึงการดำรงตนที่ยังยึดมั่นอยู่ในโหมดของการชื่นชอบ ซึ่งมีลักษณะของสิ่งที่รวมกันแล้วเรียกว่ากาม เป็นข้อๆดังนี้ รูปที่สวยงาม เสียงที่ไพเราะ กลิ่น ความหอมชวนดม รส เป็นรสชาติที่อร่อย สัมผัส ความอ่อนโยนและงดงามในเสื้อผ้าของใช้และความรู้จากผู้อื่นที่ได้รับ